สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะครับง่ายๆนะครับที่ใครก็ทำมาได้นะครับใช้เวลาไม่นานเลยนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับจากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM นะครับ-TH นะครับหรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ จากนั้นนะครับพอมาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับเราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับโดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับจากนั้นก็ทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับจากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกนะครับเมื่อทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับก็ให้ย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับจะมียอดเงินคงเหลือนะครับ ที่ผมได้เคยเติมไว้นะครับตอนนี้มีอยู่ 7,500 นะครับแล้วก็ได้มาจากการแนะนำเพื่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับแล้วก็วิธีการแนะนำเพื่อนนะครับที่ผมได้ยอดเงินมานะครับ ทางด้านซ้ายมือนี้จะเป็นบริการทางเว็บไซต์ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังเลยนะครับแล้วก็แนะนำเพื่อนด้วยเช่นกันนะครับใครอยากได้รายได้เสริมก็ลองทำตามกันดูได้นะครับไม่ยากเลยนะครับ ทีนี้มาดู TikTok กันบ้างนะครับโดยให้เรามาคลิกที่ TikTok นะครับจากนั้นในส่วนหมวดหมู่นะครับให้ทำการเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามราคาถูกนะครับจากนั้นในส่วนของบริการนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น บริการแรกเลยแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับให้นำลิงก์ช่องมาใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเราหรือช่องคนอื่นก็สามารถเพิ่มได้เช่นกันนะครับทำการคัดลอกลิงก์นะครับใส่ในเว็บไซต์นะครับแล้วก็พิมพ์ปริมาณได้เลยนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 10เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ 100 แล้วกันนะครับ100ผู้ติดตามก็อยู่ประมาณ 16 บาทนะครับ กดสั่งซื้อนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสมาให้เรานะครับโดยหากเราเกิดปัญหานะครับเพื่อนๆก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็มีแอดมินของทางเว็บไซต์ดูแลให้เราและแก้ไขตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เมื่อได้ซื้อไปนะครับโดยรายละเอียดพวกนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาย้อนดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เราได้ซื้อไปนะครับมีเลขบริการด้วยมีเลขออเดอร์เราด้วยนะครับแล้วก็จะมี รายละเอียดนะครับ จะเป็นปริมาณค่าบริการลิงก์นะครับหรือบริการที่ทำการสั่งซื้อนะครับและด้านหลังนี้ก็เป็นสถานะนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาตรวจได้นะครับว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงนะครับในช่วงรอดำเนินการนี้นะครับที่ผมก็จะมาอธิบายบริการทั้งหมดให้ฟังนะครับ โดยอันแรกนะครับก็จะเป็นการเติมเงินนะครับซึ่งในการเติมเงินนะครับมีช่องทางให้เราเลือกมากมายเลยนะครับโดยการสแกน QR code นะครับโอนธนาคารนะครับแนบสลิปนะครับก็สามารถนำสลิปมาแนบในนี้ได้นะครับจากนั้นก็ทำการยืนยันนะครับอังเปา Wallet นะครับก็เพียงแค่ใส่ลิงก์ลงไปก็ได้เลยนะครับหรือจะเป็นคริปโตก็จะได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นช่องทาง ชิวเพย์นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกบริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าต้องการโอนเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลองทำตามกัน ได้นะครับ เติมง่ายนะครับ ทุกบริการเลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆต้องการค้นหาแบบบริการที่ต้องการนะครับ ก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ ทางด้านหลังนี้ก็จะมีรายละเอียดบริการอยู่นะครับ แล้วก็รายละเอียดของแต่ละบริการด้วยนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นบริการ หารายได้จากทางเว็บไซต์ได้จากบริการนี้เลยนะครับ โดยเพียงเราคัดลอกลิงก์นี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการ สมัครสมาชิกผ่านทางลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ใช้บริการเติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับที่ขึ้นมานะครับ ว่าได้ทำการสมัครจากลิงก์เราไปกี่คนแล้วนะครับ ยอดเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ยอดที่เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างผมก็ได้มาตั้ง 6,000 กว่าแล้วนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านAndroid นะครับ โดยจากตรงนี้นะครับ สามารถโหลดไปใช้นะครับ ก็จะสะดวกมากๆนะครับ ไม่ต้องมานั่งเข้าผ่านGoogle Chrome นะครับ สามารถเป็นแอป ของทางเว็บไซต์โดยตรงเลยนะครับ ส่วนทาง Apple ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ เดี๋ยวทางเว็บไซต์ก็น่าจะเปิดมาให้ใช้ในเร็วๆนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ โดยให้เราไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมี การติดต่อแอดมิน2ช่องทางนะ ก็จะเป็นทาง แอดไลน์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับ จะ @kmm-th นะครับ ทางตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ ทำการเลือกนะครับว่าปัญหาเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเลขออเดอร์ที่เรา เกิดปัญหานะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปได้นะครับ หรือ สามารถแนบรูปภาพไปได้เช่นกันนะครับ แอดมินก็จะมาตอบนะครับ แล้วก็กดเข้าไปอ่านดูได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อกันไปบ้างนะครับ ว่าตอนนี้ยอดขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จาก 2,370 นะครับ เป็น 2,470 แล้วนะครับ ก็ไวมากๆเลยนะครับ หากใครที่สนใจก็ลองตามกันดูได้เลยนะครับ ไม่ยากไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ